มาแสดงความยินดีกับอีหล่าเด้อค่ะ มื้อนี้จะแม่น โอ้ย เว้าแล้วก็ดีใจหลาย ขนลุกค่ะ ดีใจกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ของเฮาเด้อค่ะ บ่คิดบ่ฝันเนาะค่ะ ว่าพ่อนกพงศกรของเฮาสิจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วค่ะ อุ้ย ดีใจอีหลีค่ะ ดีใจนำอีหล่าน้อยคักๆ เลยค่ะ ยายแสงเป็นปลื้มมากๆ อีหลีค่ะ บ่คิดบ่คาดบ่ฝันว่าจากวันนั้นจะมาถึงวันนี้จนได้นะคะ ซึ่งพ่อแท้ๆ ของน้องอ๊ะอาย พ่อนัทก็โอเคค่ะ ตกลงค่ะ ยอมยกให้บอสนกพงศกรค่ะ จะแม่นดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำทั้งพ่อทั้งสองคน ที่เพิ่นแบบเพิ่นเว้า เพิ่นเข้าใจกันนะคะ เพิ่นเข้าใจกัน ผู้พ่อนัทก็จะแม่นดีมากๆ เลยค่ะ ที่สละยอมยกลูกให้กับเป็นลูกสาวของบอสนก จะแม่นเพิ่นเป็นคนที่จิตใจดีคือกัน พ่อของน้องอ๊ะอาย น้องอ๊ะอายก็คงได้นิสัยมาจากพ่อ จากพ่อนัทนะคะ พ่อนัทก็เป็นคนที่จิตใจดีมาก จิตใจดีมาก ถ้าเป็นผู้อย่างหนึ่งนี่คะ ก็บ่กล้ายกให้คนอื่นนะคะ บ่ยอมยกให้นะคะ ว่าลูกโด่งดังก็อีเสียดายเนี่ยค่ะ แต่พ่อนัทนี่สุดยอดค่ะ ยอมรับ ยอมรับนะคะ ยอมรับในความน่ารักของพ่อนัท ยอมรับในความแบบที่พ่อนัทเพิ่นเข้าใจเหตุผล เข้าใจทุกเรื่องราว เข้าใจทุกอย่างนะคะ นี่เป็นพ่อที่ประเสริฐจริงๆ เป็นพ่อที่ไม่แบบ เป็นพ่อที่เป็นผู้ให้ ที่มีจิตใจดี เป็นพ่อที่เป็นผู้ที่เสียสละ รู้ว่ายกให้เพิ่นแล้ว ลูกสิไปได้ดี ลูกสิไปได้สวย พ่อนัทก็บ่มีความขัดขวาง บ่มีความว่าเสียดายลูกหรือย้านลูกบ่เบิ่ง ย้านลูกบ่ให้อยู่ให้กิน ไม่มีในความคิดของพ่อนัทนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อที่น่ารัก เป็นคุณพ่อที่น่าเชิดชูคนหนึ่งค่ะ สำหรับพ่อนัทเนาะค่ะ ยินดีกับอีหล่ามากที่พ่อจ๋าที่จดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรม มีศักดิ์และสิทธิ์เท่า คือมีศักดิ์มีสิทธิ์และเท่าลูกก็เท่าลูกแท้ๆ นะ คือทุกคนแฟนคลับ FC ก็ยินดี แต่ยินเฮานี่ มามีความภูมิใจกับผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นย่าเด้อค่ะ ผู้เป็นย่าก็บ่ขัด บ่หยัง ซึ่งว่าแบบว่า พ่อผู้ให้กำเนิดเนี่ย ผู้ที่มีพระคุณต่ออีหล่าทุกๆ คนเนี่ย คือแม้กระทั่งย่าก็บ่ขัดขวาง บ่หวง ที่ว่าสิยกอีหล่าให้กับ พ่อนกพงศกรเนาะ ซึ่งย่าก็เป็นคนที่มีจิตใจดีอีหลียอมรับค่ะ ยอมรับแม้สิเห็นหลานเก่งโดดเด่น ย่าก็นึกถึงคุณของพ่อนกพงศกร นึกถึงคุณครอบครัวของ พ่อนกพงศกร นี่มันเป็นคนที่เพิ่น นี่ละหลานเพิ่นก็ถึงได้มีนิสัยจิตใจที่กตัญญูรู้คุณก็เพราะมาจากสายเลือดที่ดี จากย่าจากพ่อ ซึ่งคุณย่าก็อนุญาตยกให้ คุณพ่อนัทก็อนุญาตยกให้กับบอสนกพงศกร มันเป็นอันอย่างที่แบบ เฮ็ดให้ ทุกคนเนาะหลายๆคู่หลายคนที่ จะได้รู้ว่าบางคนนะหวงลูกหวงเต้า มีคนที่แบบอยากจะเอาไปเลี้ยงดูอุปการะซอยแบบ ให้เด็กน้อยมีความเจริญรุ่งเรืองให้เด็กน้อยมีอนาคต บางคนก็หวงนะคะ แต่พ่อย่าแท้ๆกับพ่อนัทไม่หวงเลยค่ะ อนุญาต ยอม ผู้ปกครองอีหล่าอนุมัติมาแล้วว่าซั่นนี่มันเฮ็ดให้เฮาแบบ เห็นแล้ว ดีใจอ่ะดีใจกับอีหล่ามากๆอ่ะยายแสงภูมิใจอ่ะภูมิใจ ในคำว่าผู้เป็นพ่อค่ะ ภูมิใจในตัวพ่อนัทภูมิใจในตัวย่า ทุกคนถ้าเห็นแล้ว สิซาบซึ้งนะคะ ในความนี่ดูพ่อนัทนะคะ นี่ ดูความน่ารักของพ่อนัทนี่ ดูความน่ารักของพ่อนัท นี่เห็นบ่ น้องอาอายจะเหมือนพ่อนัทนะ เหมือนทั้งพ่อนัทเหมือนทั้งพ่อนก เหมือนทั้งย่าหอย นี่ดูคุณย่า นี่ เห็นไหม เห็นไหม เนาะเห็นแล้ว ดีใจค่ะ ดีใจจนแบบมา สิน้ำตาไหลนำเพิ่นนั่นเถาะเนาะดีเว้ากันยังแค้นอยู่เลยค่ะ ดีใจกับภูมิใจกับน้องอาอาย ที่มีพ่อดีอย่างพ่อนัท มีย่าดี มีย่าดี อย่างคุณย่าคุณย่าของย่าแท้ๆน่ะ ดีอีหลีค่ะ ยอมรับนะ พ่อนัทก็ดีอีหลีค่ะ ยอมรับ บ่แม่นว่ายายแสงแบบ เว้าย้ำเพราะหยังเพราะว่า มันดีใจหลาย มันภูมิใจหลาย มันตื้นตันจ้ะมันตื้นตันบอกบ่ถูก คือ หัวอกคนลองคิดเบิ่งหัวอกไผหัวอกเพิ่นหัวอกโตเนาะค่ะคำว่าพ่อนี่ คำว่าพ่อนี่ กว่ามันบ่ได้ตัดสินใจง่ายๆนะคะ ที่จะยกให้คนอื่นได้ง่ายๆนะคะ ลูก บ่ว่าลูกหรือหลานก็ตามเนาะ แต่ว่าหัวใจของพ่อนัทกับคุณย่าที่แท้จริงเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆ ยิ่งใหญ่อีหลี แล้วหัวใจของบอสนกพงศกรนี่ก็ยิ่งใหญ่ ครอบครัวของบอสนกพงศกรนี่ก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ สามารถกล้ารับเลี้ยงลูกคนอื่นเป็นลูกตัวเองเนี่ย มันเป็นหัวใจที่สุดยอดอีหลีค่ะ สุดยอด ทั้งสองฝ่ายมีหัวใจที่สุดยอด ยอมรับในหัวใจของเพิ่น ยอมรับในน้ำใจของเพิ่น ข้อยก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC หลายคู่หลายคนก็ต้องชื่นชม คือทุกคนต้องชื่นชมและดีใจ ยินดีกับน้องอ๊ะอายเนาะ ยินดีด้วยนะ ได้จ้าอีหล่าน้อย แล้วก็ยินดีกับครอบครัวอีหล่ากันทุกผู้ทุกคนพุ้นน่ะ ทั้งแฟนคลับเพิ่นก็ดีใจกับย่าแท้ๆของน้องอ๊ะอาย ดีใจแท้กับพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายว่า เป็นคนที่จิตใจประเสริฐ อ้าว มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ